กับหนังเรื่อง Malignant นะครับ หรือว่าชื่อไทยคือโคตรชั่วร้าย กำกับโดยเจมส์ วาน นำแสดงโดยแอนนาเบล วอลลิส อิงกริด บีซู แมนดี้ ฮาสัน เจค เอเบล หนังเรื่องนี้นะครับ จัดจำหน่ายโดย Warner Brother Picture สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังคลิปนี้นะครับ รีวิวนี้ก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร การรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ Malignant เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียว เพราะว่าเจมส์วานเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราคิดว่าเขาจะมากำกับ The Conjuring สาม ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าทำไปทำมาไม่ได้กำกับซะอย่างนั้นนะครับ แค่เขียนบทแล้วก็ produce แค่นั้นเอง แต่กับ Malignant เนี่ยเจมส์วานขึ้นแท่นกำกับเองเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นหนังที่ทุกคนจับตามองและก็สนใจนะครับว่าโอ้โห เจมส์วานเนี่ยจะมาไม้ไหนกันนะฮะ และผมเนี่ยก็ได้ลองดูแล้วนะครับ กับความรู้สึกของผมเนี่ย Malignant เนี่ยเป็นหนังที่ เอ่อสยองขวัญมี jump scare แล้วก็มีสืบสวนสอบสวน แถมมีแอคชั่นเข้ามาผสมด้วยนะครับ ลักษณะของหนังเนี่ยเหมือน สิ่งที่เห็นในภาพเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยใช้โทนแดงจ๋าๆเขียวจ๋าๆเลยนะฮะ แล้วก็ special effect การ makeup ต่างๆ ลักษณะสไตล์หนังเนี่ยคล้ายๆกับหนังสยองขวัญยุค เก้าสิบ เลยนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าหนังสยองขวัญยุค เก้าสิบ ทั้งเรื่องของ makeup อะไรที่มันแหวะแหวะเละๆเนี่ยมันจะมีสไตล์นั้นนะ คือช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็น ซี จี โดยส่วนใหญ่แต่ว่า Malignant เนี่ยมีทั้งคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วก็ special effect แบบ makeup ประกอบแบบให้เห็นกันโต้งๆนะครับ คือเห็นแล้วก็มีความแหวะพอสมควรเหมือนกัน แล้วผมไม่คิดว่าก็เป็นหนังสยองขวัญที่โอ้โหทำให้คาดเดายากมากพอสมควร ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าโคตรจะหักมุมเลยนะฮะ แต่เอาจริงๆแล้วผมก็พอเข้า part สามเนี่ยก็เดาได้พอสมควรเหมือนกันนะว่าลักษณะจะเป็นแบบไหน โอเคนะครับ แต่ก่อนที่จะมาฟังรายละเอียดทีละจุดนะฮะ ก็อยากจะมาบอกข่าวดีของดีกับเพื่อนๆนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมขอแนะนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Pi Network นะครับ ที่กำลังจะเป็นอีกหนึ่งสกุลของเหรียญดิจิตอลที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีคนเข้าใช้งานเข้าไปขุดฟรีกันแล้วนะครับ ถึง ยี่สิบสี่ ล้านคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่เฟส สาม เพื่อเข้าตลาดการแลกเปลี่ยนคู่เงิน หรือว่าสร้างระบบ system ในการแลกเปลี่ยนของสินค้าต่างๆที่เข้าร่วมรายการนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ขุดฟรีกันอยู่ ผมก็มาบอกข่าวนะครับ เพื่อสร้างทีมการขุดเหมือนกัน ซึ่งวิธีการขุดก็ง่ายมากนะครับ แค่เข้าไปเปิดแอป แล้วก็กดทิ้งเอาไว้ สามารถปิดแอปไว้เลยนะครับ ระบบจะทำงานอัตโนมัติ กดวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็อยากจะมาแบ่งปันกันนะครับ เพื่อสร้างทีมการขุดเอาไว้ขุดฟรีนะครับ ขุดกันฟรีๆเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มกันวันนี้เลยสำหรับคนที่สนใจก็เข้าไปโหลดได้ทั้งระบบ Android Google Play นะครับ หรือว่าระบบ iOS นะครับที่ App Store ก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลย หรือว่าที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ที่ผมทิ้งเอาไว้ก็จะสามารถล็อกอินได้ทาง Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัส Invite นะครับ Rm หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง มาสร้างทีมด้วยกันนะครับ ในการขุดเพื่อความมั่งคั่งมั่งคงในวันข้างหน้านะครับ หรือหากมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลก็สามารถแอดไลน์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปกับลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับก็รีบขุดได้เลยนะครับ ขุดฟรีวันนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มเข้าตลาดการเทรดคู่เงินในระบบเงินดิจิตอลเนี่ยก็เดือนธันวานี้แล้วนะครับ มาเข้าทีละจุดเลยแล้วกันกับ Malignant เนี่ยในด้านแรกบทภาพยนตร์นะครับ เรื่องนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเจมส์วานน่าจะค่อนข้างใช้การ create dialogue shot plot ต่างๆ แล้วก็น่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากหนังยุคเก่าบางเรื่องนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าการเดินเส้นเรื่องต่างๆเนี่ยมีทั้งสืบสวน สอบสวน มีปมดราม่า และแน่นอนครับ ขายความสยองขวัญ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสยองขวัญเนี่ยใน part หนึ่ง part สองเนี่ยมาเต็มอยู่ แล้วก็ทำให้คนดูอย่างผมเนี่ยเคลือบแคลงสงสัยพอสมควรนะครับ เฮ้ยมันอะไรยังไงนะนะครับ คือเปิดมาด้วยความแบบเหมือนหนัง เก้าสิบ เลยนะฮะ อยู่ในสถานที่หนึ่งแล้วก็ ทิ้งปมมาอีกหลายปีต่อมานะครับ ให้เกิดเรื่องราวขึ้นจนมาเกิด จุดแตกหักคือการทะเลาะ กับสามีประมาณนั้น จึงทำให้ผู้หญิงคนนี้นะครับ ตัวเอกของเราเนี่ยหัวเนี่ยไปกระทบกระเทือนกับกำแพงอย่างรุนแรง ณ ตั้งแต่นั้นครับ จึงเกิดเหตุการณ์ขึ้น ตอนแรกเนี่ยผมดูผมก็แบบโอ้โห ก็ยังสงสัยอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะครับ part หนึ่ง part สองเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยทำออกมาได้แบบสยองขวัญเลยนะ คือสืบสวนก็ทำให้เรารู้สึกว่าลุ้นแล้วก็คิดตามกับหนังได้ดี แต่พอหนังเฉลยครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหหักมุมแบบสุดขั้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมองได้สองมุมนะ มันจะมีทั้งด้านคนที่ชอบมาก ว้าวไปกับบทที่เจมส์วานตั้งใจแต่งขึ้นมากับอีกมุมนึงคือรู้สึกว่าเฮ้ยกูถูกหลอก แล้วก็รู้สึกว่า ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันทำให้ feeling ของหนังเปลี่ยนไปเลย แต่ว่า ในมุมมองของการ create บทเนี่ยผมคิดว่า สร้างสรรค์ออกมาได้ดีนะครับ มีความแปลกไม่รู้ว่าใหม่ไหมนะ เพราะว่ามันก็เคยมีลักษณะนี้แล้ว แต่ก็มีทั้งแง่มุมทั้งสองฝั่งนะครับ ในมุมมองผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาความสร้างสรรค์ของการเขียนบทเนี่ยผมว่าดีนะ แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า เหมือนอกหักอะเหมือนถูกหลอกแบบ หักมุมเกินไปหน่อยนะครับ คือไปคนละทิศคนละทางเลยประมาณนั้น เอาแต่จริงๆแล้วก็ ถ้าเกิดสังเกตดีๆก็อยากจะให้สมาชิกที่ฟังนะก็ลองดูเอ่อเปิดเรื่องของหนังอะไรกันนั่นคือคำตอบนะฮะว่ามันคืออะไรโอเคนะครับในด้านที่สองนะครับ ดารานักแสดงคงไม่ต้องพูดอะไรมากผมคิดว่าดารานักแสดงนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีคนที่มีชื่อเสียงแบบดังๆแบบโอ้โหแบบทำให้เราต้องอยากดูเลยแต่ว่าด้วยบทบาทการแสดงกับ actor acting ต่างๆที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากครับเนียนแล้วก็รู้สึกว่าเออดูแล้วก็ สนุกเชื่อไปกับหนังได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากคือมีมาตรฐานอยู่แล้วตามสไตล์ฮอลลีวูดนะครับ มาด้านที่สามเลยก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบสีแสงสีเสียงเรื่องนี้เนี่ยเขาเน้นใช้สีแดงย้อมเขียวแบบ contrast ตัดกันจัดๆเลยให้รู้สึกว่ามันดูแล้วมันหม่นๆมันเครียดๆคือเราจะเห็นสไตล์นี้นะครับจากเจมส์วานในหนังเรื่องซอลเออซอลภาคหนึ่งนะฮะที่ทำให้เจมส์วานแจ้งเกิดนะครับ และเจมส์วานก็แจ้งเกิดจริงๆด้วยสไตล์ของสีแบบซอลหนึ่งเนี่ยคือแบบนั้นเลยนะครับเรื่องนี้แดงจัดเขียวจัดคือดูแล้วรู้สึกเครียดรู้สึกหม่นประกอบกับดนตรีซาวด์แทร็กที่ทำออกมาได้ดีนะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าจังหวะการหลอกเราวิธีการทำให้เรารู้สึกสยองขวัญเนี่ยใช้ได้ jump scare มีครับมี jump scare เทคนิคด้านภาพโอ้โหเรียกได้ว่าปล่อยของกันอื้อซ่าเลยนะผมคิดว่าคนที่เรียนสายหนังเนี่ยเห็นมุมกล้องต่างๆก็น่าจะรู้สึกว่าเออว้าวพอสมควรเพราะว่ามีการสร้างสรรค์ที่แปลกๆแล้วก็รู้สึกว่าเออดูแล้วมันก็ว้าวพอสมควรเหมือนกันกับเทคนิคที่พยายามใส่เข้ามานะครับในด้านต่อไปคือการตัดต่อก็ทำออกมาได้กำลังดีครับลงตัวไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากแต่ก็ทำให้รู้สึกว่าเราดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ไปกับหนังได้เรื่อยๆนะส่วน ซี จี Computer Graphic ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ก็ไม่ได้ถือว่าว้าวมากแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมทั้งหมดที่ผมได้พูดมานะผมดูเรื่องนี้แล้วผมชั่งใจจะให้คะแนนนะครับ เต็มสิบเนี่ยกับ Malignant โคตรชั่วร้ายงานกำกับจากเจมส์วานนะครับผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ด เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ Malignant โคตรชั่วร้ายเต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมไปเจ็ดเต็มสิบ ก็เรียกได้ว่ารู้สึกเหมือนโดนหักหลังนะครับเหมือนอกหักเลยแล้วก็หักมุมนะคือจริงๆแล้วมองในมุมสร้างสรรค์แล้วก็การทำบทสิ่งที่เจมส์วานอยากจะเล่นกับอารมณ์คนดูเนี่ยผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีมากครับแต่ว่าอันนี้ส่วนตัวของผมผมดูแลรู้สึกว่ามันเหมือนหนังคนละเรื่องนะคือพอ part สามเนี่ยกลายเป็นหนังแบบ แอคชั่นจ๋าไปเลยนะครับแล้วก็ เอาซะแบบสิ่งที่เรา ดูมาตั้งแต่ part หนึ่ง part สองเนี่ยเหมือนโดนหลอกจนหัวขมำฮะคือปั่นจักรยานมาสะดุดท่อแล้วหัวทิ่มลงไปแบบหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีอะไรประมาณนั้นเลยก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเจมส์วานตั้งใจทำให้คนดูรู้สึกเงี้ยประสบความสำเร็จครับแต่ว่าผมก็เห็นอยู่ว่ามีคนดูสองฝั่งนะชอบมากชอบแบบแต๋วแตกเลยกับเกลียดไปเลยนะเออผมก็ขออยู่ฝั่งฝั่งที่สองแล้วกันเพราะว่ารู้สึกเหมือนโดนหักหลังยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าในมุมมองของผู้เขียนบทเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จนะครับคือทำให้เรารู้สึกโดนหลอกหักมุมได้แบบเต็มๆอ่ะจริงๆก็มันจะมีเป็น Easter egg แบบเฉลยเฉลยอยู่นิดๆนะครับก็ลองสังเกต ตัวปีศาจดีๆนะว่ามันจะเคลื่อนไหวแปลกๆก็บอกประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ต้องยอมรับจุดหนึ่งนะว่า เวลาเขาทำให้มันสยองขวัญมันหลอนเนี่ยเออทำได้ถึงนะคือตกใจมีมีตกใจมีตะโกนออกมาเหมือนกันอุทานเหมือนกันนะครับกับฉากตกใจส่วนแอคชั่นก็ create มาโคตรดีเลยคือสงสัยได้อานิสงส์ผลบุญจากเอ่ออควาแมนมั้งคือเลย create scene แอคชั่นอย่างกับหนังซูเปอร์ฮีโร่อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะโอเคนะครับกับเรื่องนี้โดยมุมมองส่วนตัวของผมนะครับก็ให้เจ็ดแล้วกัน ถ้ามองในการทำงานเชิงสร้างสรรค์ด้านบทที่สร้างสรรค์ออกมาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับแต่กับความรู้สึกของผมผมรู้สึกเหมือนโดนหลอก มาทั้งเรื่องประมาณนั้นแล้วกันก็ใครดูมาเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับชอบไม่ชอบตรงไหนอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆคุณควรไป เพื่อนๆควรไปดูด้วยตัวเองเป็นหลักตัดสินด้วยตัวเองเลยแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยให้คะแนนกันแชร์กันกับพื้นที่ข้างล่างนี้โอเคนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Malignant นะครับก็ part หนึ่ง part สองเตรียมตัวให้ดีแล้วกันเพราะว่ามันสยองขวัญจริงๆส่วน part สามแอคชั่นโคตรดีโอเคนะครับสุดท้ายก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปครับ คลิปนี้สุดท้ายขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ